อยู่มันตัวกระต่ายเลยนะครับ สวัสดีครับผมก็มาต่อเติมบ้านนะครับ วันนี้มาหลายคนนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับเด็กในหมงเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวจะไปต่อเติม ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะนอนพักค้างแรมนะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมไปลุยกันเลย
เดินแรงอำพืชเลย
นี่แกนั่นเดี๋ยววะ ไปเลยว่านะ เพื่อนพอได้กิน
ตอนนี้นะครับเพื่อนๆก็มาถึงเรียบร้อยนะครับได้วางกระเป๋านะครับผม นี่มาดูนะครับเดี๋ยวจะต่อจากเมื่อวานจะเอาไม้หนีบนะครับผมแล้วก็อีกสองฝ่ายทำหลังคามาหน้าสักนิดนึงนะครับ นี่ ก็เหนื่อยมากเลยครับ เปียกหมดทั้งตัวนะครับผมเปียกเพราะว่าฝนตกนะครับ ก็โอเคไปลุยกันเลย ก็ ตอนนี้นะผมเดี๋ยวคิดว่าจะย่างหมูก่อนนะครับย่างลูกชิ้นย่างหมูส่วนใครที่ยังไม่รู้จักเพื่อนผมนะครับนู่นนู่นยืนอยู่ชื่อปอนนะครับ ประวัตินี่คือโอ้โหไม่ต้องห่วงนะครับ <laughs> เป็นเป็นนายพรานนะครับผมโสดนะครับสถานะโสดนะครับนี่นี่ยืนยิ้มอยู่นะครับสุดรอสุดรอนะครับผมใครที่เป็น เอฟ ซี ของเขานะครับก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะเดี๋ยวผมจะแนะนำให้รู้จักนะครับผม ผมได้หมักมาจากบ้านนะครับผม นี่หมักมาแล้ว อยู่บ้านกินปลากระป๋องเข้าป่ากินเนื้อหมูนะครับกินของอร่อยทั้งนั้น โอเค หอมเครื่องเทศนะครับเพื่อนๆยอดสุดยอด ส่วนใครที่ชอบแนวทำอาหารนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องครัวในหุบนะครับผมก็ไปกดกันได้เลยนะครับ กดติดตามได้เลยทำอาหารปักใต้ล้วนๆนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับผม
รถ วัดวัด ได้จ้ะ อืมสี่ถ้วยเลย ข้างบนนี่มันไม่เบื่อ อะไรเป็ดร่องดิ เอออย่างนั้นพอ
ตอนนี้ครับเพื่อนๆสุกเรียบร้อยนะครับคอหมูย่างนะครับผมแล้วก็ลูกชิ้นนะครับ ไส้กรอกไม่ใช่ลูกชิ้นครับไส้กรอก โอ้หอมมากเลยนะครับตอนนี้ หิวข้าวเลยก็โอเคบ้านเสร็จเรียบร้อยนะครับคอหมูย่างก็สุกแล้ว ยังเหลือหุงข้าวนะครับผมโอ้หอมมาก หิวข้าวนะครับตอนนี้ นู่ดูผลานะครับผมภาษาใต้ก็เรียกว่าผลานะครับ อันนี้ก็ผลาเหมือนกันเดี๋ยวหุงข้าวกันดีกว่านะครับผม ตังนี่ข้าวตังนี่
อะไรติดเป็นที่บ้านเลย
อืม เดี๋ยวนะ
นะเออ
ไอ้ที่เผาลูกดอกนะ
อันนี้ปลาเปื่อยเลย
ระหว่างที่รอนะครับหิว กินก่อนนะครับผม อือหือ อร่อยมากครับ เวลาผมเข้าป่าจะพกซอสมาตลอดนะครับผม
ร่อยเลย
เอาไว้จิ้ม จิ้มพวกเนื้อย่าง พวกอ่าไก่อะไรแบบนี้นะครับผม อร่อยมากครับเพื่อนๆ อืมหอมเครื่องเทศนะครับ หอมมาก ผมจะลังกา อืม อืม อร่อยครับผม อร่อยนะ
อืม อืมด้วยว่ะ อย่าเดี๋ยวดันดันดันกูมาเลยกูกูรู้เอ๊ะเปี้ยเปี้ยนิดเดียว
เนี่ยเนี่ย วาย
เดี๋ยวไอ้บันทึง มันบ้ายบ้ายเยอะดิ
ใจละ
ตอนนี้ครับบรรยากาศมืดเรียบร้อยนะครับผมเมียก็ทำกับข้าวเป็นผัดกะเพราปลากระป๋องนะครับส่วนเพื่อนจะกลับบ้านนะครับผมเพราะว่าเห็นว่าจะไปตัดยาง นะครับ ไม่นอนอีกแล้วนะครับครั้งที่สามแล้วมาไม่นอนนะครับผม เห็นว่าจะกลับบ้านไปตัดยางตัดกลับจริงเหรอ
กับจริงไงหนูทำมาแล้วจ้ะ
ก็ เพื่อนมันชำนาญพื้นที่นะครับมันจะขอตัวกลับบ้านนะครับเพื่อนๆนู่นมีอาวุธด้วยมีดพลานะครับ
ไปก่อนนะ
อ๋อเดินทางดีๆ
ได้โอเคเดี๋ยวพวกเราจะ
ก็เพื่อนกลับกลับแล้วนะครับผมก็ยังเหลือแต่ผมสองคนเมียนะครับ
เดินอีกเรียน
โยงเลย
นู่น
ถึงบ้านแล้วเดินเดินมาบอกด้วยนะ
ไปแล้ว
เออเดี๋ยว
โชคดีโชคดี
โอเค
ก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะครับแต่ไม่รู้ทำไงเพราะว่าเพื่อนต้องไปทำงานอีกนะครับมันเข้ามาเที่ยว นะครับสนุกสนุกก็โอเคตอนนี้สุกแล้วผมข้าวสุกกับข้าวสุก ทุกอย่างแล้วนะผมเดี๋ยวก็กินข้าวกันเลยนะครับ เนื้อนิ่มๆนะครับผมโห สุดยอดมากครับคอหมูย่างนะครับผม สุดยอดมากเลย เป็นผัดกะเพรานะครับผม ผัดกะเพราปลากระป๋อง นะครับ แล้วก็ไข่ต้มนะครับผม เมื่อตะกี้ไม่ได้ถ่ายนะครับตอนทำ นะครับถ่ายแต่ตอนย่างหมู ย่างไส้กรอกนะครับโอ้หอมมากนะครับเพื่อน กินกับซอสสุดยอดเลยนะครับ มาลุยกันเลยนะครับตอนนี้หิวเลยนะครับผม ก็เพื่อนของผมก็ได้กลับไปแล้วนะครับชวนกินข้าวก็ไม่กินนะครับผม มันว่าเดี๋ยวไปตัดยางก่อนนะครับผมดึกค่ำคืน มันชำนาญพื้นที่นะครับไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะชิม คอหมูก่อนนะครับนี่ เน้นๆนะครับ หืม สุดยอด หอมมากครับ อร่อยครับเพื่อนๆ สุดยอดมากเลย ผัดกะเพรานะครับปลากระป๋อง นี่ หืม เอาอย่าลังก้า ผ่านเลยครับ ใครที่นั่งดูผมอยู่ไปตักข้าวมากินพร้อมๆกันเลยนะครับผมอร่อยมาก อืมสุดยอดนะครับ ฮ่า อย่าลังก้า นี่ครับ อร่อยมากครับเพื่อนๆ อืม อือหืออืม เอาเลยครับ สุดยอด ผมได้ตั้งข้าวให้เจ้าที่เจ้าทางเรียบร้อยนะผมก่อนที่ผมจะกินนะครับ อืม อืม อายาลังกา เอาไข่มาก่อนอืม ดูครับเพื่อนๆสุดยอดมาก หอม อืม อร่อยมากครับเพื่อนๆอายาลังกา อืมดูครับ ตักข้าวให้เมียก่อนนะครับ สงสารเมียตากล้องผมกินข้าวทีหลังผมทุกทีนะครับบอกไข่ให้ก่อนนะครับผม โอ้อาหารมื้อนี้สุดยอดมากนะครับเพื่อนๆคอหมูย่างผัดกะเพราปลากระป๋องไส้กรอกนะครับไส้กรอกหมูรมควันนะครับผมจาลังกานั่นนี่ นี่ ของเมีย เมียผมเขาไม่ชอบเข้ากล้องนะครับผมว่าจะให้เขาเข้ากล้องด้วยเขาไม่เอานะครับผม เขาว่าค่อยครั้งหน้าก็แล้วกันนะครับครั้งนี้เขาไม่เข้า เพื่อนๆสุดยอดมากนะครับ คอหมูย่างราคาก็ไม่แพงด้วยครับไปซื้อมามาย่างนะครับผมสุดยอด อร่อยมากครับเพื่อนๆ ไส้กรอกหมูลมควันนะครับนี่ กินกับซอส สุดยอดมากนะครับผมจะพกเข้าป่า ประจำนะครับผมซอส เวลาเราฉุกเฉินนะครับเราจะได้เอาซอสมากินนะครับผม เน้นๆนะครับเพื่อนๆกับข้าวมื้อนี้ อืมน่ารักจังเลยเมียผม หยิบมีการหยิบให้ด้วยนะครับ น่าเสียดายมากครับเพื่อนผม เขาไม่รอตอนกินข้าวนะครับเขากลับเสียก่อนเขาเข้ามาเที่ยวนะครับเขาเห็นผม มาต่อเติมเขาก็เลยมาช่วยนะครับผมมาเที่ยวด้วยมานั่งคุยมานั่งโม้กันนะครับ ก็ผมว่านอนนี่เขาไม่นอนนะครับผมเพราะเขาต้องไปกรีดยางนะครับ เพื่อนผมชำนาญพื้นที่นะครับเพื่อนๆชำนาญพื้นที่มาก ถึงพริกถึงขิงนะครับ อร่อย ก็โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะลงไปเอาบันไดขึ้นนะครับผมขึ้นจากชั้นล่างนะครับ ดูนะครับรอบๆก็ สบายเลยนะครับ แน่นหนานะครับผม ฝนตกนี่ไม่มีทางเข้าถึงแน่นอนนะครับ นี่แต่คืนนี้ลมเงียบผิดปกตินะครับผม เดี๋ยวผมจะไปเอาบันไดขึ้นมาก่อนนะครับ เนี่ยครับเอาบันไดขึ้นชั้นล่างนะครับผมชั้นบนนี้ไว้แบบนี้นะครับเพราะว่าบันไดผม ยิงลงข้างล่างเลยนะครับบันไดชั้นบน มันจะถอดไม่ได้เราออกแค่ชั้นเดียวพอนะครับ ตอนแรกผมกะว่าจะทำประตูด้วยพอคิดๆดูนะครับถ้าผมทำประตูเวลาสัตว์เดินผ่านผมจะไม่เห็นนะครับแต่ถ้าผมทำโล่งไว้แบบนี้เนี่ยเวลาสัตว์เดินผ่านเราสามารถส่องไฟ หรือว่าแอบดูได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะนั่งฟังเสียงสัตว์เรื่อยๆนะผม จะปิดไฟดวงขาวนี้นะครับ จะปิดไฟเลย คืนนี้นะครับผมลมเงียบมากเลยนะครับคืนนี้ ก็นั่งฟังเสียงสัตว์อยู่นะครับผมเมื่อตะกี้ได้ยินเสียงเหยียบกิ่งไม้นะครับฝ่ายหน้าที่พักของผมนะครับผมฝ่ายนู้นฝ่ายเยื้องๆไปข้างล่างนะครับผมใกล้ๆลำห้วยนะครับก็นั่งฟัง เรื่อยๆนะครับผมในป่าแบบนี้นะครับ เราไม่สามารถทำเสียงดังนะครับผมหรือ พูดเสียงดังได้นะครับ ถ้าเราพูดเสียงดังสัตว์ป่าจะแตกตื่นนะครับผมก็เดี๋ยวเราฟังเรื่อยๆนะครับ ที่ได้ยินอยู่ไม่รู้ว่าเป็นเสียงอะไรนะครับที่ร้องอยู่นะครับผมแกรกแกรกแกรกอยู่นะ ผมว่าน่าจะเป็น พวกอ่ากบหรือว่าเขียดกระปาดใช่หรือเปล่า บรรยากาศนะครับคืนนี้เริ่มหนาวมาแล้วนะครับผมผมได้นอนใส่ถุงเท้านะครับคืนนี้เมียผม ได้หลับแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะฟังเสียงไปเรื่อยๆนะครับผม หลังจากที่ผมเอาบันไดขึ้นมาก็รู้สึกว่าอุ่นใจขึ้นนะครับ ในป่าแบบนี้นะครับเพื่อนๆส่วนมากนะครับคนที่ไม่เคยมานอนนะครับจะได้ยินเสียงเรียกชื่อนะครับเป็นชื่อตัวเองนะครับผม เหมือนสมมุติว่าชื่อนายโกจะได้ยินเสียงเรียกเลยนะครับ ดึกๆดื่นๆ บางทีอาจจะเป็นเสียงสัตว์นะครับร้องหรือว่า อะไรสักอย่างหนึ่งแต่เราจะฟังเป็นเสียงว่าเขาจะเรียกเรานะครับผม แบบนั้นเลย ถ้าเราเกิดขานรับ มันจะไม่ดีนะครับผมบางคนว่ามันอาจจะเกิด สิ่งไม่ดีกับตัวเรานะครับในป่าแบบนี้ต้องขอเจ้าที่เจ้าทางให้ดีนะครับผมถ้าเราไม่ขอเจ้าที่เจ้าทางก่อนนอนนะครับอาจจะเกิด กับตัวเราเองได้นะครับอาจจะมีสิ่งอะไรที่ผิดปกตินะครับผมผมมานอนตรงนี้นะครับไม่ได้ลบหลู่อะไรนะครับ ได้ขอเจ้าที่เจ้าทางตลอดนะครับผมกินข้าวก็ได้ตักให้เจ้าที่เจ้าทางนะครับเรื่องแบบนี้นะครับผมเป็นเรื่องเชื่อส่วนบุคคลนะครับ สำหรับคนที่ไม่เชื่อก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมแต่ผมว่า มีเสียงนะครับ คล้ายๆ หมูป่านะครับเดิน เลาะลำห้วยนะครับ เดินมาเรื่อยๆเหยียบกิ่งไม้เมื่อตะกี้ได้ยินอยู่ ป่าแบบนี้นะครับผมว่า เราสมควรที่จะ นอนเงียบๆนะครับไม่สมควรก่อไฟด้วยซ้ำนะครับ ที่ผมก่อนะครับผมก่อเพื่อไล่ยุงและก็หุงข้าวนะครับ ถ้าตามจริงนะผมไม่สมควรก่อไฟนะครับถ้าเราจะมาฟังเสียงสัตว์ เราต้อง หุงข้าวมาจากบ้านนะครับห่อข้าวมาเลย มานอนฟังเฉยๆนะครับผม สัตว์จะไม่รู้นะครับว่าเรามาอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าเราหุงข้าวเราก่อไฟนะครับสัตว์จะได้กลิ่นนะครับผมกลิ่นควันไฟหรือว่า อ่าได้ยินเสียงที่เราทำนะครับผมฟันไม้ฟืนอะไรแบบนี้นะครับ สัตว์จะรู้นะครับจะไม่เข้าใกล้ที่พักของเรานะครับผม ก็เดี๋ยว ผมว่านะครับผมจะ ขอตัว นอนฟังเสียงสัตว์เรื่อยๆนะครับ จะดับไฟนะครับผม เดี๋ยวถ้าได้ยินเสียงสัตว์ จะ บันทึกให้เพื่อนๆดูแน่นอนนะครับผม ก็คืนนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมขอตัวนอนฟังเสียงสัตว์เรื่อยๆนะครับ ก็ฝันดีนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ครับเพื่อนๆผมได้ตื่นขึ้นมานะครับไปเยี่ยวก่อไฟ เจอกระจงนะครับผม ไม่รู้จะเห็นเปล่านะครับ เมื่อตะกี้นะครับ กระจงนะครับผม อย่าเสียดายมาก อยู่เหมือนตัวกระต่ายเลยนะครับ
เข้าไปใต้นู่น
เดี๋ยวผมลองไปถ่ายดูเพื่อนๆดูนะครับ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับผม ผมพยายาม ผมว่าแล้วว่า มันต้องมีสัตว์ กระจุงนะครับผม
ลงมาลงมา ยกมานี่ ห้องน้ำ
นะครับกระจง กระโดดไปแล้ว ไม่เห็นนะครับ ในกล้องไม่เห็น กระโดดไปแล้วครับ มันกระโดดไปแล้วครับผม เราอย่าไปยุ่งกับเขาดีกว่านะครับ เฮ้ยน่าเสียดายมาก เป็นตัวกระจงนะครับผมตัวใหญ่มาก มันมีสองชนิดนะครับกระจง มีมีอีกชนิดหนึ่งกระจงลม แล้วก็กระจงแม่ภาคนะครับตัวใหญ่ๆตัวประมาณสามโลถึงสี่โลนะครับ กระจงลมก็ตัวประมาณไม่ถึงกิโล นะผม เสียดายมาก แต่ขึ้นไปนอนต่อนะครับ น่าเสียดายมากครับเพื่อนๆก็ถ่ายไม่ติดตัวนะครับ ไม่ติดตัวกระจงนะครับผม ก็ บ่งบอกถึงความสมบูรณ์ของป่านะครับผม ก็เดี๋ยว ต้องรอนอนฟังอีกนะครับว่าจะมีเสียงสัตว์อะไรเข้ามา ใกล้ที่พักหรือเปล่านะครับผมก็รอลุ้นกันเลยนะครับ ขอตัวนอนก่อนนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะเพื่อนเริ่มสว่างแล้ว มีเสียงกระรอกนะครับผม แล้วก็เสียงอะไรไม่รู้นะครับโอ้โห เสียงน่ากลัวมากเลย ดูครับสว่างนะ สวัสดีตอนเช้าครับเพื่อนๆก็ได้ตื่นขึ้นมาล้างหน้าเก็บสิ่งของสัมภาระหมดทุกอย่างนะครับผม เปลี่ยนเสื้อผ้านะครับชุดเก่าเมื่อวานนะครับผม ก็เมื่อคืนนะครับเป็นตัวกระจงนะครับเพื่อนๆไม่ได้เห็นเสียดายมากเลยผมตื่นขึ้นมาก็ลงมาเยี่ยวนะครับ ตอนขึ้นมามีให้ดูนะครับ เมียผมให้ดูมันมันวิ่งอยู่ตรงนู้นนะครับผม เป็นกระจงอ่าเขาเรียก กระจงแม่ภาคนะครับผมตัวประมาณสักสองกิโลกว่านะครับถึงสามกิโลประมาณนั้น ใหญ่มากนะครับผมสวยมากสีสวยเลยเมื่อคืนผมพยายามไปถ่ายนะครับตามไปถ่ายไม่ไม่ไม่เจอตัวนะครับเพราะว่ามันเห็นแสงไฟผมแล้วก็มันได้ยินเสียงเท้านะครับผมก็ ป่าแห่งนี้นะครับผมเป็นป่าที่สมบูรณ์นะครับ พิสูจน์ได้เลยว่าเป็นป่าที่สมบูรณ์เพราะยังมีตัวกระจงอยู่แต่ก็เป็นรอยหมูป่าเยอะแยะเลย ถ้าผมมารอบหน้านะครับผมกะว่าจะ ไม่ทำกับข้าวกับไม้ฟืนนะครับผม กะว่าจะทำกับข้าวกับ แก๊สนะครับ กะว่าจะมานอนฟังเสียงสัตว์อย่างเดียวเลย ไม่รู้ว่าจะมีตัวอะไรเข้ามาใกล้บริเวณก็ไม่รู้นะครับผมก็ต้องรอลุ้นกัน อี พี หน้านะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนนะครับเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยบ๊ายบาย